ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ฉันก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุดซันต้ากระโดด ความสามารถของซันต้ากระโดดนะ เมื่อเราตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการของตัวเอง และเมื่อเราตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง ใน turn ของเราเมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝั่งตรงข้าม ซันต้ากระโดดในอีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่น่าสนใจนะ วันนี้ฉันจะเอามาเล่นกับสองตัว นั้นคือฮุนกับเดท ส่วนน้องฮุนเนี่ยก็พ่วงรีวิวคอร์สนี้ไปเลยเธอ เป็นคอร์สผนึกการยกเว้นค่าผ่านทาง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมดีกว่าว่า น้องฮุน น้องเดทกับซันต้ากระโดดเนี่ย จะไปด้วยกันได้ไหม จี้เครื่องรางอื่นๆนะ ก็จะมีหมวกสร้างโล่ทอง เกาะลอยฟ้าไดเมนชั่น สุดท้ายก็จะเป็นแปนเนรเทศ พิโคเธอ เนี่ยวัดเลยว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ซันต้ากระโดดจะช่วยได้ไหมถ้าเราทอยคนแรก
ได้เล่นเป็นคนที่
แต่ได้เล่นเป็นคนที่สองนะ น้องฮุนน่ะมีผนึกการเคลื่อนย้าย ไม่ใช่สิ น้องฮุนน่ะ มีอันเนี้ยเธอ ยกเลิกนักอัญเชิญ
สิบสอง
มันก็พอที่จะช่วยให้รอดจากพี่โคได้อยู่
ตกพื้นที่พิเศษ
ส่วนคอร์สนี้ฉันไม่มี skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะ ก็จะเจออีกาเผาเป็นปกติ
สองตกพื้นที่พิเศษ
แต่ ถ้า skill เราแสดงผล ก็มีโอกาสที่จะรอด ไม่ใช่พี่โคเซตผีเสื้อด้วย ฉันว่ามีหวังนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถการผนึกการเคลื่อนย้าย
ตกพื้นที่พิเศษ
มันชินนะเธอผนึกการเคลื่อนย้ายมันมาก่อนน่ะ ผนึกการยกเว้นค่าผ่านทาง
แปด
แต่ก็คงจะไม่มีผลกับพี่โคนะ เพราะพี่โคเขาไม่มีจี้เครื่องรางยกเว้นค่าผ่านทางเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
แก้ทางฉันด้วยการยกเลยเหรอ ลายไม่เบานะ พี่โค แล้วเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไม่แสดงผล เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผล เป็นรูนอะไร รูน ก็ได้ ถ้าจะให้พี่โคชนะก็ได้ ทอยชนไปเธอ
สิบสอง
แล้วรอบเนี้ยทอยถอยหลังนะ ก็ได้แต่หวังว่าเกาะลอยฟ้าจะแสดงผล
ตาฉันแล้ว
ทอยไม่สี่ก็หก แต่
double แปด
สี่หกนะคะ สี่หก ออกแปด เสียจังหวะไปแล้วหนึ่ง
พื้นที่พิเศษ
แปนหนูขอสร้างครั้งเดียวติดถ้าจะแกงขนาดนี้แล้ว
ตาฉันแล้ว
ทอยสามหรือทอยสิบเอ็ดอะไรง่ายกว่า เขามีในประเทศเธอ
เก้า
สุดหลอดสิบเอ็ดออกเก้าไม่เป็นไรในใจมีน้ำตา นี่แหละได้ลุ้นของจริงณจุดจุดนี้เปิดโอลิมปิกไปเธอ
โปรดเลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะเพราะจะติดในประเทศ คือเกมเศรษฐีอะช่วงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มันจะมีกระตุกจังหวะหนึ่งอะกึกกึกแบบเมื่อกี้เนี้ย
สิบสอง
เอาล่ะ อีกาพี่โคจะมาไหม เรามีโอกาสรอดสองครั้งนะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ถ้านักอัญเชิญแสดงผลก็เยอะหน่อย
พื้นที่พิเศษ
หรือจะเจอยกต่อ โอเคยังมีดวงฉันเข้าใจแล้วนะการยกเนี่ยมันมีโอกาสเด้งกับไม่เด้ง พี่โคน่าจะทอยทอยห้าเหรอตัดสินใจวาร์ปไม่ได้ละเนรเทศ
ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายอย่าแกงนะขอร้อง
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
ตอนนี้เราสามารถใช้พื้นที่โจมตีพี่โคได้เลย
ทีมมอบรางวัล
ติ๊กเบาๆทอยสอง พยายามทอยเบิ้ล
สอง
เก็บการเคลื่อนย้ายเอาไว้ สร้างเมืองตรงเนี้ย ขอให้พี่โคติด debuff จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค ทีมมอบรางวัล
ลุ้นนะว่าเราจะได้เคลื่อนย้ายกลับเมืองไหม มันใช้ combo กับน้องหุ่นได้เธอถ้าแสดงผลเราก็กลับมาในตำแหน่งที่เป็นเมืองของเราใช้โจมตีได้เลย ถ้าขังกงติดด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ติด ฉันจะไม่เปิดโอลิมปิกนะ ทอยเบิ้ลเธอ
Double สิบสอง
วาร์ปเลย ลงพื้นที่
ที่พิเศษ
ล้มด้วย พื้นที่นี่แหละ ถ้าเปิดอะไรพวกเนี้ยน่าจะยังติดหมวกอยู่ สร้างสามลุ้นแปนลุ้นพื้นที่
ตาฉันแล้ว
แย่ละ เกาะลอยฟ้าก็ไม่แสดงผลอีก พื้นที่ก็นะ ทอยเก้าเธอ
เก้า
อธิษฐานในใจ
พื้นที่พิเศษ
หนูขอได้ไหมพื้นที่อย่าแกง
โปรดเลือกพื้นที่
โอเค กลับเมืองปะเนี่ยหรือเพิ่มค่าผ่านทางสองเท่า นึกว่าจะกลับแต่ไม่กลับ
สี่ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายมาเธอได้ละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า โอ๊ย
เก้า
แล้วฉันจะมีพื้นที่จบวิกตอนไหนเนี่ย
ตาฉันแล้ว Double สี่
มันได้เธอ
สุดยอด
ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เกมนี้มาเจอกับน้องคารินเธอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ได้เล่นเป็นคนแรกจี้เครื่องรางก็อันตรายนะ
ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มก่อนเลย
เคลื่อนย้ายสร้างแลนก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยยกที่หลัง
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
คือน้องต้องมีเมืองเยอะๆเหมือนกันนะ เพื่อให้ได้ใช้กับ ขอทอยหก
Double แปด
แปดก็ไม่เป็นไร ณ จุดจุดนี้วาร์ปเลย ให้น้องคารินเสียในประเทศไป
ตาฉันแล้ว
แล้วก็กดคู่ทอยแปด หกก็ไม่เป็นไรเธอ
หก
ก็ไปวัดใจกับเกาะลอยฟ้าน้องละกัน
โปรดเลือกพื้นที่
แต่ถ้าน้องคารินเจอเราอะมันมีความยากนะ น้องคารินเขาจะลบพื้นที่เพียงแค่ช่องเดียว ถ้าเราเจอในประเทศเนี่ยเราก็เล่นยากเหมือนกันนะเรื่องการเคลื่อนย้าย
ที่พิเศษ
จะเคลื่อนย้ายทีก็ลำบาก เพราะเดี๋ยวจะโดนบังคับไปเกาะล้าง แผนที่ใหม่มันวางอะไรดักไม่ได้ไงเธอ
สอง
เราต้องทำอะไร เราต้องเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ไปขังกรงน้องคารินให้ได้
เก้า
แล้วหลังจากเนี้ย เราก็โจมตีด้วยพื้นที่ ไม่ต้องเปิดโอลิมปิกเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค แสดงผลแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเมืองนะ
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
และที่สำคัญ
ทีมมอบรางวัล
ไม่ได้ขังกรงเธอ
เจ๋งอ่ะ
โอ้ยกเว้นค่าผ่านทางเหรอ ขอติ๊กเบาๆทอยสองได้ไหม
สี่
สี่ไม่วาร์ปแย่ละลุ้น
ไม่ไม่นะ
ยกเว้นค่าผ่านทางใช้พื้นที่โจมตีไป ได้ขังกรงละ
โปรดเลือกพื้นที่
แต่ปัญหาคือ
ทีมมอบรางวัล
จะได้เคลื่อนย้ายไหมเถอะ
เย้
วายเธอยกเว้นค่าผ่านทางหมดละ
สี่
เตรียมตัวเจอน้องคารินโจมตีเลย
ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ไปพื้นที่พิเศษนะ เรามีแลนด์มาร์คอยู่ลายสาม
สีม่วง
ไม่แน่ใจว่า
พื้นที่พิเศษ
ถ้ามันเด้งอ่ะ มันจะโจมตีด้วยพื้นที่ไหม
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
กดคู่ติ๊กเบาๆทอยสองเธอ
Double สอง
ต้องมีเมืองลายหนึ่งอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
สักสองเมืองเพื่อได้ใช้คอมโบซันต้ากระโดดนะ ไม่อย่างนั้นมันจะใช้คอมโบต่อไม่ได้ ถ้าขังกง
โปรดเลือกพื้นที่
แบบนี้ ถือว่าดี ฉันจะไม่
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดโอลิมปิกดูดเขานะ เพราะมันยังติดหมวกอยู่หนึ่งครั้งอะ่ะ
ตาฉันแล้ว
เราใช้พื้นที่โจมตีน่าจะง่ายกว่าแค่ลงปุ๊บ
สิบสอง
น้องคารินก็ขิดปั๊บเลย ถ้าได้เคลื่อนย้ายน้องก็ไปไม่รอดละ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถ้าเป็นแผนที่เก่าๆนะพกหลุมดำมาก็ได้นะ เปิดโอลิมปิกแล้วก็วางหลุมดำใต้เท้า ได้แก้เนรเทศด้วย เกมนี้เธอก็มาเจอกับพี่โค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
ฉันว่าจี้ซันต้ากระโดดเนี่ยมันน่าสนใจจริงนะ
ได้เล่นเป็นคน ทอยลูกเต๋าเลย
เอาไปเล่นได้กับหลายตัวเลย เดี๋ยวเกมหน้าก็เป็นคิวของน้องเดท ขอเคลื่อนย้ายสร้างเมืองก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
พี่โคมีจี้ยกเว้นค่าผ่านทางไหม
เปิดพิธีมอบรางวัล
มี ซันต้ากระโดดเหมือนกันเธอ
Double สอง
เอาล่ะ แต่เราจะได้โชว์ไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
คอร์สผนึกเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ยกให้พี่โคเล่นยากก่อน แล้วก็ทอยเบิลอีกครั้งหนึ่ง
Double สิบสอง
ยกอีกครั้งหนึ่งข้างหลัง
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ถ้าเรายกพี่โคก็น่าจะไม่ได้โจมตีเรา
ตาฉันแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเธอ อยากจะรีวิวคอร์สด้วย ทอยไม่เก้าก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ไปเลย ถ้าเราเจอในประเทศมันจะลำบากนะ ต้องขังกงให้ได้ เท่าที่ด
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ู พี่โคเนี่ยไม่น่าจะมีโล่ทอง
ทีมอบรางวัล
ไม่มีหมวกด้วยแหละประเด็น เจอขังกงได้สบายๆเลยนะ ถ้าเราขังกงได้ เกมมีโอกาสที่จะเป็นของเราค่อนข้างสูงเลย
Double สี่
พี่โคจะเสียการวาร์ปไปหนึ่ง
ตกพื้นที่พิเศษ
เรารอดละ มีโอกาสรอดละกัน ขอใช้คำนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามันยังไม่วนกลับมาใน turn ของเรา นี่ไง อีกาพี่โคมาละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าพี่เขาทอยสองได้แล้วแปมแสดงผลนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาฏิหาริย์เลยนะ แล้วถ้าอะไร ซันต้ากระโดดฉันไม่แสดงผลน่ะฉันจะยิ่งปาดน้ำตาเลย
สิบสอง
แล้วพี่จะวาร์ปทำไมล่ะคุณพี่ เมื่อกี้เนี้ยคุณพี่มีโอกาสที่จะชนะเลยนะ โอเค ยังดีที่ยิงระเบิดไปรายแรก
โปรดเลือกพื้นที่
ลุ้นการเคลื่อนย้ายนะ จะได้กลับไหม ไม่กลับงั้นทอยสิบ สิบสองไปเลย
Double สิบสอง
แล้วก็ทอยเบิ้ลสองอีกครั้งหนึ่ง
ตาฉันแล้ว Double สอง
อธิษฐานในใจแป้นอย่าแกง หนูขอ ได้ทั้งผนึก
โปรดเลือกพื้นที่
ได้ทั้งขังกง แต่ตอนนี้เราจะโจมตีเขาด้วยอะไร ถ้าเปิดโอลิมปิก
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไม่น่าเปิดอะฉันแอบพลาดอยู่
ตาฉันแล้ว
เกมนี้น่าจะโจมตีด้วยพื้นที่ ทอยสามละกันห้าก็ได้
ห้า
วัดใจไหมกับแปน แล้วก็การเคลื่อนย้ายอีกครั้งหนึ่ง คือฉันน่ะอยากจะโชว์การผนึกไง โอเคผนึกละขอเคลื่อนย้าย ด้วยอีกสักครั้งจะเป็นอะไรที่ดีมาก
โปรดเลือกพื้นที่
มาเธอเรามาดูกันนะ พี่โคเนี่ยเขาจะใช้ความสามารถยกเว้นค่าผ่านทางไม่ได้ละ มีโอกาสที่จะสู่ขิตในวันที่ดือเลย การผนึก
ฮ่าฮ่าฉันคือ
ของน้องฮุนมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
นักลงทุน
สำหรับตัวที่พกจี้เครื่องรางยกเว้นค่าผ่านทางมา เกมนี้ก็เป็นน้องเดทเธอเซตจี้เครื่องรางก็ตามภาพเลยนะ มีหมวกระเบิดแปนเนรเทศแล้วก็ปืนหมัดหุ่นไล่กา น้องเดทก็เอามาเล่นได้เธออารมณ์เหมือนแป้นปลาหมึกอะ แต่ว่าเรามียกเว้นค่าผ่านทางเพิ่มความถึกนิดนึง ถ้าได้ทอยคนแรกมันมีโอกาสที่จะรอดพลิกเกมได้อยู่ แล้วเจอพี่โค ไหนดูซิจะได้ทอยคนแรกไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
คนแรกแบบถึงใจไปเลย แต่เกมนี้เราแก้เกมพี่โคยากอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าวาร์ปไม่ได้ไงต้องทอยลงเองติ๊กเบาๆสอง
double สอง
แล้วเป็นพี่โคเพนบอร์ดเหรอ
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
โหถ้าเป็นเซตเนี้ยต้องเจอน้องหุ่น น้องหุ่นคอร์สผนึก ขอกดคู่ทอยแปด
แปด ตกพื้นที่พิเศษ
มีความแอบยากอะเราจะรอดจากพี่โคไหม มาแล้วเธอสิบสองหลังตัดสินใจวาร์ปไหมตัดสินใจชนเลย รอดหนึ่งจังหวะ มีขังฟองไหมไม่มี ต้องลุ้นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
ขังกงปะเธอคิดว่าจะขังกงปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเจอในประเทศอ่ะมันมีความเล่นยากเราจะย้ายกลับเมืองลำบาก กดคู่สิบสองไปเลยเอ้า
สิบ
ลืมลืมเปลี่ยนสำรับเต่า แย่แล้วเธอถึงว่าคีย์คู่กดได้น้อยจัง เสียดายอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราผนึกการเคลื่อนย้ายพี่โคละ น่าจะพอรอดสัก
สิบสอง
นิดนึง รอดได้หนึ่งครั้งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะสักสองสักสามแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่เขาไม่มีขังฟองด้วย เอาแล้ว
สอง
อย่าเจอขังกงขอแค่เนี้ย ถ้าเจอขังกงยากเธอ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ถอยหลัง
ตกพื้นที่พิเศษ
ที่เขาไม่ถอยข้างหน้าเหรอ
ตาฉันแล้ว
โอเค แล้วฉันก็
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
มันเคลื่อนย้ายไม่ได้อ่ะ วัดใจไปเลยเธอ ชนไปเลย
สิบสอง
เมืองที่แพงที่สุดของเขาอยู่ลายไหน
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ลายนี้ได้เธอได้ ยกเว้นค่าผ่านทางไหม แปดสิบเลยนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อ๋อเป็นเมืองล็อก
ใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
แย่ละ สิบสองไปเธอ
สิบสอง
ถ้าไม่เป็นเมืองล็อกนะ ได้โชว์ละ แต่เราเคลื่อนย้ายไม่ได้เนี่ยเจอเนรเทศมันยาก
ตาฉันแล้ว
ซื้อเลยขี้คู่ ฉันจะทอย ไม่เก้าก็เจ็ด ฉันจะไม่ยอมแพ้ให้กับพี่โค skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ลอย่าแสดงผลได้ไหม หนูจะสู่ขิดในวันที่ดืออยู่แล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายในแถว เธอคิดว่า ขังกงจะช่วยชีวิตเราไหม คือถ้าไม่ขังอ่ะ เราเคลื่อนย้ายยากจริง เสียดายเธอไม่ขัง จังหวะเมื่อกี้หวังพึ่งการขังเลยนะ
สอง เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เมืองล็อกตอนนี้เป็นของเรา มีโอกาสยกเว้นค่าผ่านทางได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงยกเว้นไหม แปดสิบเลยนะคะคุณพี่
ไม่นะ สาม
ได้เธอ
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นให้พี่เขาพังไป
ตาฉันแล้ว
และเราอะจะขังกงได้ไหมเธอ สิบสองไปก่อน
Double สิบสอง
คงต้องล้มด้วยพื้นที่
เสี่ยงดวง
นี่แหละขังกงได้ละ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
ได้เคลื่อนย้ายอย่างสบายใจละ ถึงจะไม่ใช่ขังกง จากซันต้ากระโดดก็เถอะ แต่ได้ขังอ่ะ เราจะเล่นง่ายขึ้นจริง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
น้องหุ่นเธอ เป็นคอร์สคอร์สไหนเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
ต้องดูก่อนนะ
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
คอร์สผนึกปะ เราได้ทอยคนแรกอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะยกน้องหุ่นมันก็มีความยากนะ พยายามสร้างเมืองละกัน
สอง
ฉันยังไม่ได้ดูเลยว่า น้องหุ่นเป็นคอร์สไหน
ตาฉันแล้ว
วายเธอเราจะคิดเองละ เมื่อกี้มัวแต่ไปสนใจ
Double สิบสอง
เรื่องคอร์ส
ตาฉันแล้ว
เลยลืมดูว่าพื้นที่น้องหุ่นได้เกิดขึ้นแล้ว สามห้าโล่ชั้นเดียวไม่น่าจะพอ
สาม
สร้างสามเธอ กลัวเป็นคอร์สผนึกนี่แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เคลื่อนย้ายกลับเมืองไปรายแรกขิดเร็วแน่ ไม่ไป แล้วทำไมมัน เนี่ยมันจิ้มตรงนี้ไม่ได้อะ มันจิ้มดูไม่ได้เธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
คอร์สไหนละทีเดียว เอาถ้าจิ้มดูไม่ได้เราจะรู้ไหมล่ะ <laughs> ว่ามันเป็นคอร์สไหน ตรงนี้ก็ได้อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นคอร์สหนึ่งแน่เลยดูทรงเนี่ย
ทีมอบรางวัล
แล้วคือ skill ก็เยอะเหลือเกิน โอเคคอร์สหนึ่งเธอ
Double สี่
เราได้ใช้ยกเว้นค่าผ่านทางละ
คือเมืองสร้างแลนด์มาร์ค
มันจะวนกลับไปไหม
ทีมอบรางวัล
เราต้องรอวนกลับมานะ สิ่งที่ต้องทำ
ใช้การป้องกันนะ
ทำใจเลย skill เราไม่แสดงผลป้องกันขโมย marble แล้วอย่าไปติดเอฟเฟกต์นะ
ใช้การป้องกัน สาม
เดี๋ยวจะยากอีก ทำ combo ไม่ได้ เจอขังกงสู่ขิดในวันที่ดือเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นปะ น้องหุ่นฝั่งตรงข้ามก็พกเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยกเว้นค่าผ่านทางไหมช่ำๆ แต่ skill ป้องกันขโมย marble ไม่แสดงผล แล้วกดกู้ไม่ได้อีก หานะ เอาไปเล่นกับน้องหุ่นน้องเดท เอาไปเล่นได้หลายตัวเลย แต่ฉันขอเคลียร์เรื่องการกดกู้ก่อน ทำไมกดไม่ได้ ไม่อยากให้หนูเสียทองหรอคะพี่ กดได้แค่ล้มละลายเนี่ยว้าย
ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวซันต้ากระโดด เอามาเล่นกับน้องหุ่นน้องเดสสนุกมากเธอ อย่างเกมที่แล้วเนี่ยน้องหุ่นก็ใช้ทำคอมโบ ขังกงชั้น วางหลุมดำใต้เท้าแล้วเปิดโอลิมปิก เนี่ยน่ากลัวมาก เอามาเล่นกับน้องเดชก็ทอยผ่านสร้างสามกับเมือง เลือกเมืองที่มีพื้นที่ไปคอมโบต่อ น่ากลัวนะ อันตราย ถ้าเราขังกงเขาได้อะ ยังไงเราก็เคลื่อนย้ายสบายใจฉ่ำ แล้วน้องฮุนกับน้องเดชมันเป็นตัวที่ใช้พื้นที่ขโมยมาเบิ้ลด้วย ก็สนุกเลยกับจี้เครื่องรางซันต้ากระโดด มียกเว้นค่าผ่านทางถ้าได้ทอยคนแรกนะ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดให้เราได้ แต่ทำไมเมื่อกี้กดกู้ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเธอ แต่ rate นะขอย้ำนะ rate แรงมาก บางคนก็ปิดน้อยดีใจด้วย แต่ฉันเนี่ย ฉันน่าตามหาระเบิดไม้เท้าซันต้า เธอรู้ไหม เกือบสองหมื่นเลยนะ แล้วไอดีหนึ่งอ่ะ ที่ฉันบอกจะตามหาหมวกอ่ะ โดนไป หมื่นสองละ ก็ยังไม่ปิด ตอนเนี้ยกำลัง สู้ชีวิตอยู่ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ แต่จี้เครื่องรางซันต้ากระโดดดีจริงเธอเอาไปเล่นได้กับหลายตัว ลองตามหามาเล่นกันได้